ถือเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนการแข่งขันกินเส้นกินยิกกินเยอะซีซั่นสี่จะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ก็มาชมการท้าดวลนัดพิเศษ กับการท้าดวนพี่ๆนักข่าวปะทะแชมป์เก่ากินเส้นกินยิกกินเยอะ สองพันสิบสอง น้องๆดีกรีแชมป์เก่ากินเส้นกินยิกกินเยอะพร้อมแล้ว พี่ๆนักข่าวล่ะว่ายังไง ทันทีที่การแข่งขันเริ่มขึ้น เสียงเชียร์ก็ดังกระหึ่มร้านกินเส้นสาขาอุทยานการค้ากาดสวนแก้ว แต่ถึงแม้แชมป์เก่าจะต่อให้ถึงสองจาน แต่ด้วยความเชี่ยวชาญด้านการกินเร็วเป็นพิเศษ สปาเกตตี้เห็ดหอมน้ำแดงไก่ เลยถูกแชมป์เก่าสอยไปอย่างรวดเร็ว คว้าชัยชนะไปครองได้อย่างง่ายดาย สมศักดิ์ศรีแชมป์เก่า กินเส้นกินยิกกินเยอะจริงๆ งานนี้พี่ๆนักข่าวต้องขอยอมแพ้แต่โดยดีแต่ถึงยังไงก็ต้องขอยกนิ้วให้กับความกล้าของพี่ๆนักข่าว ที่กล้ามาดวลกับแชมป์เก่าในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นพี่วิวจากหนังสือพิมพ์ไทยนิวส์ พี่ไอซ์จาก Hello Magazine พี่แนนจาก Compass Magazine และพี่สิทธิ์จาก Hip Magazine สำหรับน้องๆคนไหนเห็นแล้วอยากจะมาลองท้าดวลในกินเส้นกินยิกกินเยอะซีซั่นสี่ สามารถรับไปสมัครได้ที่ร้านกินเส้นทั้งสองสาขา ทั้งสาขาอุทยานการค้ากาดสวนแก้ว และสาขาหน้ามอชอหรือที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นจี อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ กินเส้นกินยิกกินเยอะซีซั่นสี่ เจอกันเร็วๆนี้นะจ๊ะ